ผมวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการทำขาตั้งโทรศัพท์นะครับ3ไอเดีย3วิธีการทำนะครับ ทำยังไงกันบ้างมาดูกันเลยนะครับ ก็สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำขาตั้งโทรศัพท์นะครับแบบง่ายๆครับไม่ต้องเสียเงินซื้อครับผม ครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะครับ ตามผมเลยนะครับ ไอเดียแรกที่เราได้ทำเสร็จไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไอเดียที่2กันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นไอเดียที่2นะครับเดี๋ยวทำตามผมเลยนะครับ ก็เป็นไอเดียที่2ที่เราได้ทำเสร็จไปแล้วนะครับ สวยงามไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูไอเดียที่3กันเลยนะครับว่าทำยังไงกันบ้าง เริ่มเลยครับ ก็เป็นไอเดียที่ 3 เราได้ทำเสร็จไปแล้วนะครับ สุดยอดไหมล่ะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ